สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ แหมเสียงนี่รู้เลยนะครับว่าเพิ่งตื่น <laughs> นะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนเช้านะครับก็มานะครับ เมื่อวานวิเคราะห์กราฟไปว่า sideway underline นะครับ underline อยู่สองก้อนนะครับอ่าก็ใครไม่ ที พี ก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับ เมื่อวานเพราะว่าตอนวิเคราะห์กราฟเนี่ยทุ่มหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ underline อยู่สองก้อนอ่าแล้วก็หลุดขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิ่งทะลุขึ้นไปเล่นเขาเรียกว่าเล่น overline แล้วนะครับอ่าเล่นเล่น over zone ที่เราเทรดนะนะครับโซนที่เราเทรดเราเทรดที่โซน สามพันสี่ร้อย ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าพอมันหลุดขึ้นไปเนี่ยปุ๊บกราฟเขา หนึ่ง เอส ดี เนี่ยเขาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย อ่าเราพูดแบบนี้ก่อน หนึ่ง เอส ดี อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ดังนั้น pattern ที่ที่ตัวราคา สามพันสี่ร้อย เดินในอาทิตย์นี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้คร่อมลายนะนะครับเขาจะแบ่งเป็นแบบ <laughs> สองวันเมื่อวานเมื่อวานวิ่งข้างล่างอ่าว่าวิ่งข้างล่างนะครับ วันนี้น่าจะวิ่งข้างบน <laughs> นะครับอ่าแล้วก็โซนของ หนึ่ง เอส ดี เนี่ยหรือว่าโซนอ่า หนึ่ง เอส ดี รายอาทิตย์นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยยังไงเนาะนะครับหนึ่ง normal distribution หรือว่าค่า mean เนี่ยนะครับที่ สามพันสี่ร้อย ราคาฟิวเจอร์เนี่ยนะครับ ก็มันเดี๋ยวมันจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าเดี๋ยวหมดอาทิตย์น่ะนะครับ หรือว่าใกล้หมดอาทิตย์เนี่ยคืออาทิตย์นี้ตัว distribution เขาเนี่ยมันยังก่อมาไม่เต็มถูกไหมพอมันก่อมาไม่เต็มแล้วก็ไม่เห็นภาพแต่ว่าถ้าใครชำนาญชำนาญเนี่ยก็จะจินตนาการเป็นตัวสามเหลี่ยมนะเป็นสามเหลี่ยมสีเขียวแบบผมได้นะครับ เพราะว่าเจอ pattern นี้บ่อยๆก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเดี๋ยวราคาเนี่ยเขาน่าจะเล่นโซนนี้แล้วนะครับนะก็เหมือนกันอย่างตัวแท่งเก่าเห็นไหมนะครับเนี่ยแท่งเก่าเนี่ยขึ้นมาสวยแล้วเห็นไหมนะครับเนี่ยอาทิตย์ก่อนก็เหมือนกันดังนั้นพอมันขึ้นมาแบบนี้เริ่มก่อเริ่มก่อเนี่ยเราก็จะเริ่มจินตนาการได้แล้วว่า หนึ่ง เอส ดี เขาอยู่ตรงไหนแล้วก็พอตัว normal distribution เนี่ยเขาขึ้นมาไม่ครบ แต่เราก็เรารู้แล้วว่าอ๋อโอเค สาม เอส ดี เนี่ยมันน่าจะออกอ่ามันน่าจะออกตรงสัก สามสี่สองห้า นะครับตามทฤษฎี block trading หรือว่า สามสามเจ็ดห้า นะครับแล้วก็เดี๋ยว หนึ่ง เอส ดี เนี่ยน่าจะก่อสัก เก้าสิบ หรือว่า สามพันสี่ร้อย นะครับอ่าอันนี้คือคือหลักการง่ายๆนะของการของของการวิเคราะห์กราฟด้วย normal distribution ในในอ่า ในเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใน ใน พี เอ เออ ใน Price Action เนอะนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูตอนเช้านิดนึง ตอนเช้าวันนี้นะครับ ในส่วนของ Intraday เนี่ย เอ่อ ไม่ได้ error นะ ไม่ได้ error แล้วนะครับ ขึ้นมาเป็นปกติแล้วนะครับ ในส่วนของเช้าวันนี้นะครับ แต่ว่าขึ้นมาปกติ แต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทำไมถึงใช้ไม่ได้ เพราะว่า ตัวปริมาณ contract ของมันเนี่ยนะครับ อ่า พี่ชายใหญ่ทั้งหลาย จงดูก่อนเสายาวแบบนี้นะครับ มันไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้ จงดูก่อนว่าปริมาณ contract put option มันมีอยู่สี่สองเสาเสาเสาหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันมีห้า contract สี่ contract ปกติถ้ามันจะใช้ได้เนี่ยนะครับ จะต้องใช้เสาละประมาณหนึ่งร้อย contract ขึ้นไปนะครับ อันนี้ยาวที่สุดเนี่ยมันมี สิบสอง contract สิบสี่ contract ซึ่ง เอ่อเช้านี้ intraday ก็ยังใช้ไม่ได้เนาะนะครับ แต่ว่าถ้าจะดู volume รวมนะครับ ดู volume รวมก็ดูตรงที่ vol pattern หรือว่าเส้นปะเนี่ยมันลงนะครับ โค้งลงตรงไหนตรงนั้นเนี่ยมักจะเป็น หนึ่ง เอส ดี ซึ่งมันจะตรงกับ pattern ในกราฟนะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ เอ่อ อยู่ตรง หนึ่ง เอส ดี อ่า นะครับ อยู่ตรง หนึ่ง เอส ดี หนึ่ง เอส ดี อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อยสิบห้า สามพันสี่ร้อย อ่า ยี่สิบ ในส่วนของ vol pattern นะครับ ทีนี้ พอในส่วนของ อ่า พอดูในส่วนของ เอ่อ intraday แล้วก็ต้องมาดู data open interest นะครับ open interest วันนี้นะครับ ก็ contract เยอะสุดยังอยู่ที่ หนึ่ง เอส ดี อยู่เหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง เอส ดี ก็คือ สามพันสี่ร้อย นะนะครับ หนึ่ง เอส ดี คือ สามพันสี่ร้อย แต่ว่า เอ่อ วันนี้มี contract ของ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ขึ้นมา ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยมองว่า น่าจะไปโฟกัสที่ สามพันสี่ร้อย ยี่สิบห้า ได้มั้งในมั้งนะนะครับมั้งนะ ดังนั้นตอนที่ราคาวิ่งไป สามพันสี่ร้อยสิบห้า อ่า ใครที่เทรดครึ่งบล็อกก็ ยังลุ้นไปก่อนนะ ยังเบ่งมาอยู่เออนะครับ ยังเบ่งอยู่ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ใครที่ อ่า เทรดทฤษฎีครึ่งบล็อกนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้เทรดครึ่งบล็อกหรอก เพราะว่ากราฟหลุดเอา หนึ่ง เอส ดี ไม่ค่อยชอบเทรดเท่าไหร่นะครับ อ่า ทฤษฎีครึ่งบล็อกเนี่ยจะแม่นแบบ เอ่อ แม่นกว่าหนึ่ง หนึ่ง เอส ดี ไป สาม เอส ดี ก็คือ สาม เอส ดี ตบเข้ามาหนึ่งนะ แต่ว่าเวลาหลุดออกไปเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าแรงโมเมนตัมที่กราฟเนี่ย คือปกติเขาจะวิ่ง sideway ที่ หนึ่ง เอส ดี ใช่ไหม แต่บางทีเนี่ยเวลาเขาทำ sideway เนี่ย ยิ่ง sideway overline อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเลย อ่า เลยไปสัก สิบ อะไรแบบนี้ บางทีมันจะเลยไปสัก สิบ กว่าๆเลยอะนะครับ แล้วเขาก็จะตบกลับเข้ามา แล้วเขาก็ทำเป็นอย่างเงี้ย อ่า ทำเป็น overline sideway นะครับ ก็ หนึ่ง เอส ดี ออกไปครึ่งบล็อก ที่ สาม เอส ดี หรือว่าจะกระโดดไปโซน ยี่สิบห้า เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะไม่ไปนะครับ มันก็อาจจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำวิจัยไว้นะครับ ได้ว่า โอกาสย้อนหลัง เอ่อ กี่ครั้งวะ ย้อนหลัง ห้าสิบ ครั้งที่กราฟวิ่งชนเนี่ย หลุดไปที่ครึ่งบล็อกและไป ที พี ที่เต็มบล็อกเนี่ยมันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทำไมถึงรู้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวผมย้อนดูให้นะกันนะครับว่าเครื่องมือเรามีนะครับสำหรับวิจัย block trading เนอะนะครับเอ่ออยู่ไหนวะอ่ะเจอแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ครึ่งบล็อก สิบสองจุดห้า โอเค อ่ะมันมัน win rate เท่าเดิมไหมอ่ะเช็คนิดนึงเนาะนะครับอ่าเช็คก่อนเช็คให้เป็นตัวเลขให้มันเห็นกันพร้อมๆกันเลยเนาะนะครับอ่ะจาก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ลดมาเหลือ หกสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อย้อนหลังทั้งหมด สี่สิบหก ครั้งนะครับก็กระโดดขึ้นไปเต็มบล็อกเนี่ย หกสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์มันอาจจะสวยนะอ่าพูดแบบนี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมย้อนอ่าดูตัวเลขแล้วนะนะครับดู analysis แล้วนะครับการตั้งค่านะครับอันนี้คือวิจารณ์ย้อนหลังว่าวิ่งครึ่งบล็อก win rate มันเท่าไหร่ win rate อยู่มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าการเรียงตัวของการเอ่อการเรียงตัวของการสุ่มอ่ะนะครับให้เราเข้าใจนิดนึงว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการ random อ่ะนะครับเอาเอาลูกปิงปองเนี่ยเจ็ดสิบลูกใส่ลงไปคุณจะเห็นว่ามันจะมีลูกปิงปองสีขาวสามสิบลูกมันจะมีลูกปิงปองสีแดงอ่ะเจ็ดสิบลูกโอกาสที่จะหยิบโดนอ่ะคุณคิดดิถ้าลดถ้าลดตัวช่วงอ่ะของมันออกเหลือแค่สามลูกอ่ะมันจะเป็นลูกสีแดงสองลูกมันจะเป็นลูกสีขาวลูกนึง <laughs> นะครับอันนี้แหละอันนี้แหละคือสิ่งที่ที่ผมอยากจะบอกว่าอย่าให้ตัวเลข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกรดสี่เนี่ยมันมาหลอกตาเรานะครับเราต้องคิดถึงในเรื่องของการแรนดอมมาเป็นเมนก่อนการเรียงตัวของ stat เนอะนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าใช้กับกราฟ ซี เอฟ ดี ใช้ไม่ได้นะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับโซนมันเคลื่อนนะครับอ่ะเมื่อกี้เปิดตัวเลขดูนะว่ายังอยู่ในโซน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อแล้วถามว่าตอนนี้มองยังไงนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สามพันสามร้อยเจ็ด เอ่อ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับราคาฟิวเจอร์หรือถ้าเป็นราคา ซี เอฟ ดี จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้า นะครับห่างกันอยู่ ยี่สิบ เหรียญอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ชัดเจนเลยดีกว่าเผื่อใครที่แบบไม่ได้เปิดเสียงนะนะครับเอ่อ เอฟ ดี เอ่อ ปูตูเล่อ่ะแล้วเดี๋ยวใส่ขนาดนี้ให้ อ่า นี่ เป็นไง เป็นไงพี่ชาย อ่า ใส่ไว้แบบนี้นะชัดเจนนะนะครับ อ่า จำไว้เลยนะ สี่สองห้า ก็คือ <laughs> สี่ร้อย เออ ประชดปะวะ <laughs> อ่า คืออย่างนี้เลยชัดเจนนะนะครับ น้อยกว่าอยู่ ยี่สิบ เหรียญเนาะนะครับ พอเป็นแบบนี้แล้วจุด ที พี สี่สองห้า ก็คือเท่าไหร่ สี่ร้อยห้า นั่นเองนะครับ อ่า ดังนั้นเช้านี้ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะวิ่งไปที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าเรามาดูบทวิเคราะห์จาก เอ ไอ แล้วกันนะ เอ ไอ ก็แม่นอยู่อะ แม่นอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับ เอ ไอ ผมเนี่ยนะครับ เช้านี้ให้ เอ่อ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนึง อ่ะ อ่า มาดู เอ ไอ เนาะนะครับ ยังไม่ได้พิมพ์ส่งเข้าไปในกลุ่มเลยนะครับ ส่งบทความมาแล้วนะครับ อ่ะ เอ ไอ ให้ว่า sideway เอ ไอ ให้ sideway นะครับ มีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ sideway เนี่ยถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ sideway ของ เอ ไอ เนี่ยนะครับ เอ่อ มันนับโมเมนตัมกระเด็นกระดอนกว้างออกมาด้วยนะครับ ดังนั้นไอ้ sideway ของเขาเนี่ย เรา เราต้องคิดแบบจินตนาการเลยนะ ว่า sideway ของเขาเนี่ย ไอ้ตัว wave เนี่ยมันจะกว้างกี่เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าดูจาก wave เก่าๆอาจจะเลื่อนเลื่อนนิดนึงเนาะ ถ้าดูจาก wave เก่านะ เราตีความไว้เลยว่าไอ้ sideway เขาเนี่ยวิ่งทีละครึ่งบล็อก ครึ่งบล็อกกลับมา ครึ่งบล็อกกลับมา เออ นะครับ ก็ทำกำไรได้ใน sideway นะ อ่า ถ้าทำ ถ้าเป็นแบบนี้นะนะครับ ก็เทรด เดี๋ยว buy ขึ้นไปก่อน แล้วเดี๋ยว ที พี แค่ครึ่งบล็อกพอ แค่ประมาณสัก สี่ร้อยสิบเอ็ด สี่ร้อยสิบสอง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอถึง สี่ร้อยสิบห้า เนี่ย ใครจะ sell ก็ sell ใครจะ buy ก็ ก็ได้ แต่ว่าตั้งเป็น locally ให้มัน reverse กลับมานะครับ ดังนั้นเช้านี้ อ่า สำหรับเช้านี้ผมคิดว่ากราฟลงมาเป็นแบบนี้ มีโอกาสที่จะวิ่งแบบนี้นะครับ อ่ะ มีโอกาสที่วิ่งแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้เอาแบบ เอาแบบ safe safe เลยนะ <laughs> นะครับ เพราะว่า เอ ไอ ให้ sideway ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็น sideway เพราะว่าเดี๋ยวเป็น sideway อีกสักหนึ่ง wave หรือสอง wave แล้วเดี๋ยวพอครบหนึ่ง wave หรือสอง wave นั่นเนี่ย แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ เพราะยังไงซะเดี๋ยวกราฟก็ต้องกางออกให้มันครบ distribution นะครับ น่าจะนะ ยังไงซะอาทิตย์นี้ต้องมีครั้งหนึ่งแหละ เออ ที่มันกางออกไปตี สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็เลยคิดว่า อ่ะ ตอนนี้ถือ buy ไปก่อน แต่ว่า buy สั้นๆ แล้ว ที พี แค่ครึ่งบล็อก ครึ่งบล็อกก็คือว่าสักประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบ สามพันสี่ร้อยสิบห้า ก็ได้นะครับ แต่ถ้าหลุดไปถึง สิบห้า เนี่ย ถ้ามันถึง สิบห้า จริงอ่ะ ผมคิดว่า มันน่าจะลองเทรดครึ่งบล็อกว่ะนะครับ น่าจะลองเทรดหน้า buy เออ ถ้าเกิดว่าวิ่งถึง สิบห้า อีกครั้งหนึ่งนะ น่าลุ้นหน้า buy เพราะว่าจะเป็น distribution เต็มๆได้ เขาต้องกางออก ดังนั้น มันต้อง อืม มันมี contract รับด้วย สี่สองห้า แล้วด้วยนะครับ อยาก แหมอาจารย์อยาก buy ก็จัดไปดินะครับอ่ะดังนั้นผมก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวยังไงซะ ถือหน้า buy ไว้ได้เปรียบเนาะนะครับถือหน้า buy ไว้ได้เปรียบแล้วก็ pattern เนี่ยผมก็ยังมองว่า มันน่าจะดึงอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย เป็น sideway แล้วแหละแต่ว่าเป็น sideway over line นะครับ line ก็คือ สามพันสี่ร้อย over line วิ่งอยู่เหนือ สามพันสี่ร้อย เป็น sideway นะครับสำหรับเช้านี้มองไว้แบบนี้นะครับเอ่อใครไม่มั่นใจยังไม่เทรดก็ได้นะครับแต่ว่าตัว contract ของ OI เนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะนะครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่พอหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับแค่ intraday ไม่พอนะครับแต่ว่า intraday ไม่พอไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเนาะนะครับ intraday ไม่พอไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราดู Open Interest นะครับ ก็ ตัว contract สามพันสี่ร้อย หนึ่ง เอส ดี ถูกแล้วไม่มีนัยสำคัญอะไรราคาอยู่ใกล้เคียง สามพันสี่ร้อย ดังนั้นเสา สามพันสี่ร้อย มีนัยสำคัญแค่ว่าเป็น หนึ่ง เอส ดี เท่านั้นนะครับส่วนราคาจะไปทางไหนเนี่ยก็เห็นไหมว่า สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เป็นบล็อกที่ใกล้ที่สุดใกล้กว่า สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเห็นไหม ฝั่งซ้ายคือ สามเจ็ดห้า ฝั่งขวาคือ สี่สองห้า ดังนั้นฝั่งที่มันใกล้ที่สุดและมีปริมาณ contract ที่เยอะที่สุดและใกล้เคียงที่สุดคือ สี่สองห้า นะครับก็เลยโฟกัสไปที่ฝั่ง สี่สองห้า แล้วกันนะครับฟันธงง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่า strategy ในการเทรดก็ manage เอาแล้วกันนะครับแต่ว่าผมมองว่า buy ก็ buy ได้แค่ครึ่งช่วงตัวแหละไม่ได้ไป ที พี ถึง สี่สองห้า จะถึง สี่สองห้า ผมคิดว่าอาจจะต้องรอหลุด สามหนึ่งห้า ไปเลยอ่ะเพราะว่า โมเมนตัมใน สี่ร้อย ค่อนข้างที่จะแรงนะครับยังไงที่ตอนเย็นนะครับเช้านี้สวัสดีเป็นรายบุคคลไม่ได้เดี๋ยวจะต้องอัดอัดคลิปสั้นแล้วก็แล้วก็ลงนะครับแต่ว่าขอบคุณทุกท่านที่มาดูเช้านี้ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขเจอกันอีกทีตอนเย็นเช้านี้ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับทำงานอย่างมีความสุขสวัสดีครับ วิเคราะห์ไว้แบบนี้นะครับพี่ชัยใหญ่นะครับ